นั่งรถไฟไปเที่ยวจังหวัดนครราชสีมากันดีกว่าครับทุกคนนี้เป็นวันที่โคตรจะว่างของภูเลยนะครับทุกคนภูก็จะนั่งรถไฟไปเที่ยวบ้านก็น่าเบื่อไปเที่ยวก็หมดตังค์นะครับทุกคนแต่ว่าการที่ได้ออกมาเที่ยวแบบนี้มันทำให้หัวใจกระชุ่มกระชวยมาก
วัน อยู่
พอภูมาถึงนครราชสีมาแล้วภูก็มาเดินเทอร์มินอลนะครับทุกคนเวลาภูมองไปข้างล่างมันเสียวแล้วก็น่ากลัวมากเลยครับเขาบอกว่าเทอร์มินอลมีหอคอยด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ภูจะพาทุกคนไปขึ้นหอคอยกันมาเที่ยวตั้งหลายครั้งก็เพิ่งรู้นะครับทุกคนว่ามันสามารถขึ้นไปข้างบนได้ที่สำคัญขึ้นฟรีด้วยนะครับทุกคนเราจะขึ้นไปก็จะมีพนักงานพาขึ้นไปนะครับทุกคนพนักงานใจดีมากแล้วครับทุกคนจะบอกว่าขึ้นมาก็คือสูงมากเห็นวิวทั่วจังหวัดนครราชสีมาเลยนะครับทุกคนดูสิครับว่าวิวมันสวยมากใครเคยขึ้นมาบนหอคอยนี้บ้างครับทุกคนคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยบนนี้เขาก็ยังมีกล้องส่องทางไกลด้วยนะครับทุกคนสามารถส่องได้ไกลมากใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ภูด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวต่อไปภูจะไปเที่ยวจังหวัดอะไรรอดูได้เลยใครมีที่แนะนำก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับทุกคนแต่ว่าขอเวลาเก็บตังค์แป๊บนึง
มาก เวลา เขา มัน ถ้าเรา ถึง ไหน แล้ว ใคร หรือ